นี่ครับ
อิมฝนทอ เกต่อลำเตีย ลาลาอยู่ในลายอ่ะ
ปึ้ง ปั๊บ
ผู้ดันด้านแม่
ตั้ม
อะไรลูก
ก็ต้องหา
ต้องหัวงอก
อ๋อ
อ๋อ ก็ต้องหัวงอ
ลองพูดสิลูกข้าวต้ม
ก็ต้องหา
บอกแล้วว่างองู
ตัวสะกดไม่มา
คืออย่างนี้คืออย่างนี้
งองูยังไม่มา
เลโก้แฟมิลี่สวัสดีค่ะหนูเต้เรดิวและตราค่ะ
วันนี้หนูจะมาโชว์อะไรคะ
จะมาโตทำขนม
อ้าว
ขนมอะไรคะ
ขนมเลียมเกิน
นี่คือขนมโบราณไทยคือขนมลืมกลืนครับ
อ๋อเหรอมันเป็นอย่างนี้
กะทิหอมมาก อืม
เอมี่ลูกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
แป้
อันนี้คือแป้งเนาะ นี่คือ
กะทิ
นี่ส่วนของกะทินะครับแล้วก็อันนี้คือ
ถั่ว
สามส่วนประกอบสำคัญของขนมลืมกลืนครับโอ้นี่ยังร้อนอยู่เลยนะครับยังร้อนอยู่เลย เอมี่ใส่อะไรก่อนลูกเชิญเลยครับ
ขนมถ้วย
แล้วก็ใส่อะไรต่อครับ
อืมอร่อย
อร่อยมากครับ
อ๋อเหรอมันเป็น
กะทิหอมมาก อืม
อืม
แจ๋วเลย
มันคือไม่ต้องไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ มันไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
ไม่ลืมกลืนแน่ๆพอปุ๊บแล้วอยากรีบกลืนมากกว่านะ
อร่อยมาก
ขนมไทยนี่กะทิ
นี่คือขนมโบราณไทย ดีใจที่ยังมีเด็กที่หลงรักในสิ่งนี้เพราะว่าก็จะมีโอกาสให้ขนมของเรายังอยู่ต่อไปเพราะว่าเขาจะช่วยเราดูแลทีมงานครับภารกิจสุดท้ายมาครับรบกวนเก็บ จานที่โต๊ะกรรมการด้วยครับ เอมี่หนูมีพี่ใช่ไหมลูก พี่หนูชื่ออะไรคะ
พี่เอโก้
พี่เอโก้จะมาช่วยหนูเล่นเกมนี้ดีไหมลูก งั้นหนูบอกพี่เอโก้เลยพี่เอโก้มาช่วยหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราพูดดังๆเลยลูกให้พี่เอโก้
พี่เอโก้มาด้วยหนูหน่อยค่ะ
พี่เอโก้เชิญครับ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่เอโก้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เอโก้อายุกี่ขวบแล้วลูก
หกขวบใกล้จะเจ็ดแล้ว
หกจะเจ็ดนะครับส่วนน้องตกลงหนูอายุกี่ขวบสี่ขวบเนาะเดี๋ยวเกมนี้ต้องเล่นด้วยกันเออ แล้วจะแบ่งหน้าที่กันยังไงใครจะหยอดอะไรลูก
เอมี่หยอดแป้งและโก้หยอดกะทิและถั่วหยอดด้วยกัน
อ๋อ เอ้า ผนึกกำลังรวมพลังก่อนแข่งครับ อ่า รวมพลังครับสู้เต็มที่พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เตรียมตัว
อุ้ย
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 โต๊ะหมุนได้ด้วยครับ
หมุน
อะไรคืออะไร
ด้วย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
อย่าหยุด
จับเวลาครับ
ไปเร็วเร็วเอมิไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็ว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 
ตาตาเรียกว่าตาตา
เร็วตาตา เร็วเร็วเร็ว เราต้องตาเราต้องมอง
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออ
ทั่วนี่ลูกมองทั่ว
บางถ้วยแป้งน้อยหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เวลายังได้อยู่ลูกเวลายังได้อยู่ อีกถ้วยเดียวลูกอีกถ้วยเดียวอีกถ้วยเดียว
เอาครบลูกเอาครบ
ถั่วลูกถั่วถั่วถั่ว
ใส่ถั่วเร็ววัดวัด ช่วยกัน ช่วยกัน
ยี่สิบวิลูก
ช่วยกันช่วยกัน
เก้าสิบแปด สิบห้า
สิบสี่สิบสอง
เร็วดูดีๆดูดี
สิบ
สิบ เก้า แปด หยุดนะครับเวลาหยุดครับ
ครบยัง
ขอตรวจสอบก่อนนะครับ
ครับ
กรรมการทั้งสองท่านครับ ช่วยเดินวนรอบๆว่ามีถ้วยไหนไม่สมบูรณ์ไหมครับเชิญครับ ตรวจสอบครับตรวจสอบ
ไม่มี
ดูสิลูก มีถ้วยไหนที่เรารู้สึกไม่สมบูรณ์ไหม มีถ้วยไหนอยากซ่อมไหมลูก
ไม่มี
ไม่มี
เอมี่เอโก้ครับทั้งสิบถ้วยนี้ผ่านไหมลูก
ผ่านค่ะ
เย้ ครับ เอมี่เอโก้ลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความรักที่หนูทั้งสองคนมีต่อขนมไทยให้พี่ๆรองเท้านักเรียน เอส เอส ทราบแล้ว พี่ๆเขาชื่นชมในเด็กๆทั้งสองคนมากนะลูกแล้วเขารู้แล้วด้วยว่า หนูทั้งสองคนอยากได้อะไร และนี่คือสิ่งที่พี่ๆรองเท้านักเรียน เอส อี เอส เตรียมให้ทั้งสองคนนะลูก
โอ้โห น่ารักเลยที
หลับตาไปก่อนลูกหลับตาก่อน
มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆลูก
ยิ้มเลย
เรามีตุ๊กตา เอมี่อยากได้ตุ๊กตาใช่ไหมโอ้นี่จับจับอุปกรณ์ของทำขนมก่อนเลยเรามีอุปกรณ์ทำขนมไทยแล้วก็ตุ๊กตานะครับ อุปกรณ์ทำขนมเนี่ยพี่น้องเราเล่นกันนะลูกนะแล้วก็ตุ๊กตานี่ของเอมี่นะครับไม่ใช่แค่นี้นะลูกมีทุนการศึกษาให้ลูกๆด้วยนะครับรวมวันนี้มอบให้เอมี่และเอโก้จากพี่ๆรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส รวมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ มีของแถมพิเศษด้วยเหมาะมากเลย เอมี่เอโก้หันมามองได้แล้วครับ นี่มาดูใกล้ๆลูก นี่คือ รองเท้านักเรียน เอส ซี เอส สามลายการ์ตูนใหม่สดใสนะครับ มีรุ่น Magic Cat แมวน้อยแสนซนขี้เล่นทะเล้นนี่คู่นี้ถูกต้องลูกนี่ Magic Cat นะครับ แล้วก็มีรุ่น Baby Pop ลายเด็กหญิงมีความน่ารักสดใสร่าเริงครับ และรุ่นอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น Nitro Man หุ่นยนต์ทรงพลังชอบความท้าทายครับ ใครใส่ครับรุ่น Nitro Man นี่เลยนะครับ ทั้งหมดนี้มอบให้เอมิและเอโก้ไปใส่แล้วก็แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะครับ ลูกจากรองเท้านักเรียน เอส ซี เอส ครับ ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับ รบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ